ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในช่วงสัปดาห์หน้านี้ ต้องบอกแบบนี้ว่าดาวนะครับสี่ดวงยังคงโคจรอยู่ในเรือนอริของชาวลัคนาราศีสิงห์ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยดาวพุธนะครับ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวพฤหัส ดาวศุกร์และก็ดาวเสาร์ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ พึงระวังในเรื่องเงินเงินทองทองสักนิดหนึ่งในช่วงสัปดาห์หน้า การที่ต้องระวังตรงนี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นั้นไปประกอบไปด้วยประเด็นดังต่อไปนี้คือหนึ่ง ระมัดระวังเรื่องการผิดใจกันในเรื่องของการเงิน ฉะนั้นอะไรที่คุณไม่มั่นใจก็อย่าไปตกปากรับคำอะไรกับใคร หรือใครมาตกปากรับคำอะไรกับคุณไว้ในเรื่องการเงิน ก็ขอให้คิดไว้สักนิดว่าโอกาสเปลี่ยนแปลงมันมี อย่าเพิ่งไปยึดเอาคำพูดตรงนั้นมาเป็นหลัก เพราะว่าเหตุผล เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่เป็นไปอย่างที่พูดหรือการตกลงกันแล้ว มันก็จะทำให้มิตรภาพนั้นไม่ค่อยโอเคได้เช่นกัน อย่างไรก็ดีนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าวันที่ดีนะครับ คือวันพุธและวันพฤหัส เปิดมาสองวันแรกคือจันทร์อังคารเนี่ยไม่ค่อยดีนัก มีเรื่องจุกจิกหงุดหงิด ความรักทำให้มีโทสะทำให้มีความขัดแย้ง คนที่มีแฟนอยู่แล้วจันทร์กับอังคารคุยกันยังไงก็ต้องถนอมน้ำใจกันไว้หน่อยนะนะครับ พอเข้าวันพุธและพฤหัสนั้น คุณก็เออแฮปปี้ขึ้นมาหน่อยนึง เป็นสองวันที่จะเจรจางานสำเร็จซะด้วย หรือเจรจาต่อรองอะไรก็แล้วแต่ในช่วงวันพุธกับวันพฤหัส การเจรจาต่อรองน่าจะไปในทิศทางที่คุณเองนั้นเป็นฝ่ายได้เปรียบซะมากกว่านะครับ ศุกร์กับเสาร์นะครับ เป็นสองวันที่ระวังสุขภาพให้มาก นะครับ อย่านะครับ อย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพ นะ ระวังเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว ระวังเรื่องของสุขภาพ แล้วก็นะครับ อย่าไปจิตตกทำอะไรให้ตัวเองเครียดโดยที่ จู่ๆก็ไปทำให้ตัวเองเครียดขึ้นมาเองอ่ะไอ้พวกสิงห์ช่วงนี้ระวังหน่อยเพราะว่าดาวมันไปอยู่ในภพอริถึงสี่ดวงนะก็ติงกันไว้ตรงๆแบบนี้แหละพอเป็นรอยต่อระหว่างเสาร์เข้าอาทิตย์อ่าการเงินก็จะ happy และการเงินจะขยับดีขึ้นกว่าช่วงต้นสัปดาห์ ฉะนั้นถ้าจะเจรจาอะไรสำคัญสำคัญนะครับให้ลากมาอยู่ในช่วงประมาณไปปลายเดือนไอ้ไปปลายสัปดาห์ ต้นต้นสัปดาห์เจรจาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่คิด แต่เจรจาอะไรก็ตามในช่วงปลายปลายสัปดาห์นั้นน่าจะส่งผลดีกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะติงและเตือนชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้นะดาวที่บอกไปแล้วว่าดาวถึงสี่ดวงเนี่ยมันโคจรอยู่ในเรือนอริเนี่ย นะครับดาวพุธเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โคจรอยู่ในเรือนอริดาวพุธนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์แล้ว ดาวพุธยังหมายถึงการเจรจาคำพูดดาวพุธก็คือปาก นะครับฉะนั้นบอกเลยว่า ต้องให้ความสำคัญสำคัญกับการเจรจาอย่างมาก เจรจาผิดชีวิตเปลี่ยนเอออย่าพยายามไป ใช้คำพูดอะไรที่ไปเสียดแทงคนอื่นเข้านะครับเดี๋ยวผลประโยชน์ที่พึงจะมีพึงจะได้ ก็จะกลับจะวืดไปซะเฉยๆนี่คือสิ่งที่เตือนชาวลัคนาราศีสิงห์เอาไว้ก่อนเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักถ้าไม่นับต้นต้นสัปดาห์คือวันจันทร์และวันอังคารแล้วนอกจากนั้นแล้วความรักก็ดูแล้วจะเออ happy ไปในเอ่อทิศทางของมันนะคนโสดอาจจะมีคนมาแอบชอบหรือคุณไปแอบชอบใครเขาก็ได้แต่ก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ไปได้นะครับไม่ยากเย็นอะไรนักดาวอาทิตย์โคจรเข้าเรือนคู่ครองแล้วสวัสดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล